สามีวัย 83 ปีทนทุกข์ลำพัง ถูกภรรยาป่วยหนักทำร้ายนาน 55 ปี ช้ำเงินร้อยล้านถูกยึดหมด ไม่พอไล่ให้ออกจากบ้าน เว็บไซต์ต่างประเทศได้รายงานเรื่องราวที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงบนโลกออนไลน์ของประเทศจีน เมื่อสามีวัย 83 ปี ทนไม่ไหวขอยื่นฟ้องหย่าภรรยาที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมานาน 55 ปี หลังถูกทรมานทั้งร่างกายและจิตใจอย่างสารพัด เนื่องจากภรรยาของเขาต้องทนทุกข์จากโรคย้ำคิดย้ำทำและไบโพลาร์ ซ้ำเงินที่หามาได้ภรรยาก็ยึดไว้ หนักสุดถึงขั้นไล่เขาออกจากบ้าน เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังกันครับ โดยตามรายงานเผยนะครับว่านายเฉินผู้เป็นสามีได้ยื่นฟ้องภรรยานางจางวัย 80 ปี หลังสามีอ้างว่าระหว่างที่ใช้ชีวิตคู่กันมานานถึง 55 ปี เธอคือตัวการที่ทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมานมาตลอด เนื่องจากเธอได้ยึดเงินกว่า 60 ล้านหยวน หรือราว 302 ล้านบาทที่เขาหามาทั้งชีวิตไว้ โดยนายเฉินได้อ้างนะครับว่าภรรยาของเขาป่วยเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำและโรคไบโพลาร์ส่งผลให้เธอบงการทุกอย่างภายในบ้าน โดยเขาไม่สามารถเปิดแอร์หรืออาบน้ำที่บ้านได้เลยหนำซ้ำยังถูกบังคับให้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัย เพื่อที่จะใช้ห้องน้ำมหาวิทยาลัยในการอาบน้ำและปลดทุกข์ และต้องทนถูกดูถูกโดยถ้อยคำที่ทำร้ายจิตใจอาทิเช่น ไอ้แก่ไร้น้ำยา หรือไอ้ขี้แพ้อยู่เสมอ เป็นเวลานานหลายปี ไม่เพียงแค่นั้นนายเฉินป่วยเป็นโรคพาร์กินสันและโรคสมองเสื่อม แต่ภรรยาของเขากลับไม่พาไปพบแพทย์ เขายังคงถูกภรรยาเหยียดหยาม และซ้ำเติมอยู่เรื่อยๆ อีกทั้งภรรยาของเขายังมีอาการชอบสะสมของ จึงทำให้บ้านรกมาก จนแทบไม่มีทางเดินในบ้านเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับ จากคำตัดสินของศาลระบุว่านายเฉินมีทรัพย์สินทั้งหมดมูลค่า 60 ล้านหยวน หรือราว 302 ล้านบาท และเงินบำนาญอีก 9 ล้านหยวน หรือราว 45 ล้านบาท แต่ทรัพย์สินส่วนใหญ่กลับอยู่ในนามของภรรยา ส่วนตัวนายเฉินมีทรัพย์สินติดตัวน้อยกว่า 45 ล้านบาท แม้ว่าภรรยาจะอ้างกับศาลว่าทรัพย์สินทั้งหมดนั้นเกิดจากการจัดการทางการเงินที่ยอดเยี่ยมของเธอ แต่ผู้พิพากษาบอกว่าเหตุผลดังกล่าวฟังไม่ขึ้น และตัดสินว่าทรัพย์สินของเธอนั้นมาจากสามีทั้งหมด แต่หลังจากคำนวณส่วนต่างของทรัพย์สินที่เหลือระหว่างทั้งคู่แล้ว นายเฉินกลับได้เงินคืนเพียง 25 ล้านหยวน หรือราว 126 ล้านบาทเท่านั้น ทั้งนี้ลูกสาวของนายเฉินก็ได้ให้การต่อศาลว่าเงินที่ทุกคนใช้จ่ายนั้นมาจากน้ำพักน้ำแรงของพ่อตนทั้งสิ้น เธอต้องทนเห็นพ่อถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจมานานหลายปี เนื่องจากกลัวเสียหน้าจึงไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นได้ทำให้พ่อของเธอต้องเป็นเหยื่อในการใช้ความรุนแรงในครอบครัวมาเป็นเวลานานถึง 55 ปีเลยทีเดียว ท่านผู้ชมนะครับ คิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวของชายชราที่ถูกภรรยาที่อยู่ด้วยกันมา 55 ปีทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจมาโดยตลอดแบบนี้เป็นอย่างไรบ้าง ลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ